แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เจเจแบ็คขวาเปิดรถบุบมันเคยมีเรื่องเล่าก็คือตอนที่เรียนพิเศษเนี่ยโรงเรียนผมอ่ะมันมีเปิดแข่งเทควันโดใช่ไหม แล้วคนต้องพาลูกพาหลานมาที่จอดรถมันเต็มก็มาจอดข้างๆหนามบอล แล้วผมก็ลงไปเตะหนามบอลกันไอ้เจเนี่ย แม่งเปิดบอล ใครจะเชื่อเปิดตรงเห็นเคยเห็นล้อไหมตรงที่มันครอบล้อ ข้างบนนั้นนะแม่งเปิดโดนบุบเลยอ่ะโคตรเหี้ย ตีนอย่างหนักบอกให้ยิงทีถ้ารับมือหักผมไม่เคยเป็นโกให้มันยิงเลยผมวิ่งหนีกลัวนะ คนต่อไปในกลุ่มเป็น ชื่อเอิร์ธคนนี้จะเป็นแบบคนหล่อเท่ที่มีความเป็น artist ก็คือเขาเก่งศิลปะสาวๆชอบนะคนนี้ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนิทกันแต่ว่าสนิทกันเพราะว่าชอบลิเวอร์พูลเหมือนกันนะ ฮะคนที่6เป็นฟอร์ดเรียนโรงเรียนเดียวกันตอนประถมก็เป็นคนกวนตีนเหมือนกันจริงๆแล้วเป็นคนดี ตอนนี้เป็นคนเสี่ยวแล้วโชว์สาวชอบแบบปัดปัดผมแบบเนี้ยทำให้เป็นเหมือนกันมันชอบไว้ผมยาวก็ปัดปัดเนี้ย โชว์สาวถ่าย story แบบใส่ฟิลเตอร์ที่มันเป็นเหมือนมาร์กหน้าแล้วก็เป็นแบบฟิลเตอร์แบบ รูปดาวปิ๊ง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 อ่ะเอาไว้ล่อสาว คนไม่ดีพวกนี้แต่ผมก็ดี ตั้งใจเรียน นี่คนนี้ตัวจี๊ดเหมือนกัน ชื่อนิก มันเป็นกวนตีนมากไอเนี่ยแต่ผมสนิทกับมันเพราะว่า มันลอกงานผมบ่อยทุกวันนี้ต้องแบบตามงานแม่งอยู่เลยนะขนาดเรียนก็ต้องไปแบบไอ้นิกเข้าเรียนด้วย ก็กวนตีนเหมือนกันคนนี้ คนต่อมาก็เป็นทันวีรพัฒน์นี่ก็ปกติก็เล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แต่จริงๆมันก็กวนตีนมากเลยมันชอบเสียงดัง คนนี้เป็นต่อไปนี่ แฮม แฮมนี่เป็นสิ่งนักบิดคือขับมอเตอร์ไซค์มาเรียนทุกวันเพราะบ้านมันอยู่ไกล แต่มันเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรแต่อยู่ในแก๊งนี้แต่ไม่ได้กวนตีนเท่าไหร่เป็นคนเงียบๆแต่ว่าจริงๆก็นิสัยดี สิ หมดแล้วก็เป็นการ รีวิวเพื่อนเบื้องต้นเป็น กวนหลังห้องนี่เป็นรูปนะนี่ รูปที่ถ่ายทั้งห้องผมนะ นั่นแหละ ก็จะจบแค่นี้ ถ้าดูแล้วนะครับ ชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะตอนนี้63คนแล้ว
มีใครคน อยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า